ตอนนี้นะ ตุ๊กซ่าก็จะ มาตลาดราชวัฒน์นะคะ จะซื้อปลาไปปล่อย ทำบุญค่ะ ตลาดก็ นี่ ตลาดก็มีที่ให้วัดนะทุกคน ทุกคนนะคะ ก็ New Normal เนาะ สวมหน้ากาก เจ๊สวัสดี
ค่ะ
นี่นะคะพี่ เอา โลปลาดุกโลเท่าไหร่อ่ะ
ปลาดุกกิโลละ70 บาทค่ะ
เอา3 โล
อย่างเดียวใช่ไหมคะ
แล้วปลาช่อนล่ะคะ
ปลาช่อนกิโลละ170ค่ะ
เอาปลาช่อนโลนึงอ่ะ
ได้ค่ะ นี่ไป
อุ้ย <laughs>
แกงปลาดุกนี่ใส่ไปถุงเดียวหรือสองถุงสองถุงไหม
2 ถุงก็ได้ แนะนำนะคะ ใครผ่านมาในตลาดราชวัฒน์นะคะ มาซื้อปลาหน้าเขียงตรงนี้นะคะ
อันนี้เขามีปลาช่อนไข่นี่ปลาช่อนไข่นะวันนี้มีไข่
อันนี้เรา หรือ ใครจะกินปลาช่อนหัวปลาก็มีนะคะ เราทั้งกินทั้งปล่อยค่ะ ไอ้ความเชื่อที่ว่าแบบปล่อยปลาอะไรแล้วกินไม่ได้ไม่จริงนะคะ มันก็กินได้ค่ะ ก็ ปลาก็เป็นอาหารนะคะ ทั้งทำบุญแล้วก็ธรรมดาค่ะ หอยขมก็มีนะคะ คือพี่เขาทำตรงนี้เขาก็แบบเจตนาทำมาหากินนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะอยากจะทำนะคะ แต่ว่ามันต้องทำมาหากินในชีวิตคนเราอะนะคะ นะคะ ถ้าเกิดมาซื้อปลาหน้าเขียงนี่อานิสงส์การปล่อยก็คือเหมือนแบบ เขากำลังจะแบบโดนฆ่าอะไรอย่างเงี้ยอานิสงส์การต่ออายุคนที่ไม่สบายเป็นโรคร้ายหรือแบบว่าไปดูดวงมาว่าจะเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย การปล่อยปลานะคะ ก็มีในพุทธกาลนะคะ ที่ว่าสามเณรน่ะ ได้ มีพระบอกว่าเนี่ยสามเณรจะเสียชีวิตนะคะ แล้วก็แต่ว่าสามเณรองค์เนี้ยปฏิบัติธรรมก็เลยบอกว่าถ้าจะเสียชีวิตก็จะขอเดินทางกลับบ้าน ขณะที่เดินทางกลับบ้านนั้นนะคะ ก็ไปพบปลาแบบมันช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ ปลาก็พยายามว่ายจะหาลงไปในน้ำนะคะ ด้วยความเมตตานะคะ สามเณรก็ นำปลาไปปล่อยในแม่น้ำนะคะ แล้วก็เหมือนแบบได้ช่วยทำบุญนะคะ หลังจากนั้นก็พอรุ่งเช้าขึ้นนะคะ ก็ตอนแรกอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยจะตายมีชีวิตได้อีกคืนเดียวนะคะ จากนั้นก็คือไม่ตาย มันก็แปลกอะนะคะ เหมือนแบบว่าท่านก็ไม่ค่อยสบายด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันยืดอายุอะค่ะ อะไรก็คืออย่างน้อยนะคะ ก็คือทำให้จิตใจเราสบาย นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดแก้วฟ้าจุฬามณีแล้วค่ะ มีหลายคนนะคะถามว่าเราอะปล่อยปลา แทน คนอื่นได้ไหม ขอตอบในที่นี้เลยนะคะ จากการศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์นะคะ คือ การทำดีนะคะ ถึงแม้เจ้าตัวนะคะ อย่างเช่นเจ็บป่วยไม่สามารถมาทำเองได้ แต่เราได้บอกเขาอะค่ะ นะคะ พระอาจารย์ได้บอกว่าถ้าเราทำแล้วเราส่งภาพเราได้บอกว่าเราจะไปปล่อยปลาให้นะทำบุญให้เพื่อนนะ ขอให้เพื่อนมีกำลังใจ ครั้งนี้นะคะ ที่ตุ๊กมาปล่อยปลานะคะ ตุ๊กก็มาทำบุญให้น้องมดนะคะ บอกกับน้องแล้วนะคะ ว่าพี่จะมาปล่อยปลาให้นะคะ ก็ ถ่ายคลิปให้น้องดูด้วยนะคะ น้องมดพี่ตุ๊กอะมาปล่อยปลาให้นะ ปล่อยปลาดุก3 โลนะคะ นี่ปลาช่อนตัวใหญ่นะคะ โลครึ่ง มาทำบุญ แทนน้องนะคะ ให้น้องส่งใจอนุโมทนาบุญ และขอให้น้องมีกำลังใจนะคะ หายจากความเจ็บป่วยเร็วๆค่ะ แล้วก็ขอมอบบุญนี้ให้กับประเทศไทยคนไทยทุกคนนะคะ ให้มีกำลังใจต่อสู้กับโควิดนะคะ เราต้องข้ามผ่านไปด้วยกันค่ะ สาธุพระแม่คงคาได้โปรดดูแลน้องปลา ผลบุญกุศลนี้ให้ถึงน้องมดอภิชราสามานด้วยเถอะนะคะ คุ้มครองประเทศไทยคนไทย ให้ผ่านวิกฤตการณ์โควิดโชคดีโชคดีเอ้ย สองตัวคู่ ไปแล้วมด ขอปล่อยโควิดสิ่งไม่ดี ไปให้พ้นประเทศไทยพ้นทั่วโลกนะคะ ขอให้โลก หายจากโควิด โอ้ไปน้องไปโอ้
ปล่อยเลยปล่อย
นิดนึงนะคะ
เดี๋ยวมันก็หาที่นั่นเอง มันมาหาทางไปได้เอง ไม่หรอกไอ้หนูนั่นนั่นนั่นไปแล้ว
ขอให้มดแข็งแรงในเร็ววันนะจ๊ะ สู้ๆนะจ๊ะน้อง
มันไม่ลงน้ำมันก็อยู่ตามซอกนี้แหละ
วู้ไปลูก
มันก็อยู่ตามซอกนี้
เอ๊ ปลอดภัย
ไม่ต้องถึง ไปวิ่งให้อาหารปลาไหม ถ่ายรูปปล่อยปลาเลย
ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า ความทุกข์มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดแล้วค่ะ มันผ่านเข้ามาก็เพื่อให้พวกเราได้ เรียนรู้นะคะ เหมือนสายน้ำ มีขึ้นมีลงนะคะ ชีวิตเราก็เช่นกัน หากเราไม่ท้อนะคะ แล้วก็ สร้างกำลังใจให้ตัวเอง เราเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะให้กำลังใจตัวเองได้ดีที่สุด นะคะ วันนี้ตุ๊กซ่าก็ได้ปล่อยปลาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทำสังฆทานถวายยาพระนะคะ
เริ่ม
ที่วัดแก้วฟ้าจุฬาวดีนี้นะคะ ก็จะติดแม่น้ำเจ้าพระยาดังนั้นนะคะ ก็จะมีให้อาหารปลานะคะถุงละ10 บาทนะคะ ทุกอย่าง10 บาท แล้วก็มี ขนมปังนะคะ นี่ก็10 บาทนะคะ ก็ร่วมทำบุญนะคะ เพราะว่าเงินทำบุญเขาก็จะได้เอาไปพัฒนาวัดค่ะ แล้วก็ตุ๊กซ่าก็ได้ขนมปังมา ซ่าก็จะไปให้น้อง ก็เป็นศาลสมเด็จพระพุทธเจ้าเสือนะคะ ก็ถ้าใครเหนื่อยหรือทุกข์หรือท้อนะคะ ไม่รู้จะไปพึ่งพาที่ไหนมาวัดได้นะคะ ไม่มีข้าวกินก็มาขอข้าววัดกินได้นะคะ เพราะว่าคนไทยทำบุญกันเยอะค่ะ ตอนที่ตุ๊กลำบากตุ๊กก็มากินข้าววัดค่ะ มาช่วยงาน แล้วก็มากินข้าววัดเหมือนกัน น้องๆ ตรงนี้น้ำลึกหรือเปล่ามันไม่มีปลาอ้วน
เดี๋ยวก็กินเหมือนเดิมแหละ นี่ไง
ตรงนี้มันเหมือนเป็นอาคารทิ้งน้ำลึก50 เมตรก็จะไม่ค่อยมีปลาเนาะ สวัสดีค่ะสาวน้อย เดี๋ยวต้องขยับไปอีกไหม นี่มันเป็นน้ำวน เป็นน้ำวนก็จะไม่มีปลา <laughs> ปลามันว่ายไม่ได้นะถ้าทำมันน้ำวนกระแสน้ำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือก
นี่ไง
นี่ตรงนี้ได้ น้องปลา กินน่ะ เยอะมากนะคะมีทุกปลานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาสวาย เริ่มกิน ก็น้ำจากตรงนี้มันแบบน้ำวนอ่ะปลาไม่ค่อยมาก็จะอยู่แบบช่วงนี้นะคะ
หนูชอบมากเลย
ก็เปรียบเสมือนชีวิตคนเรานะคะถ้าคลื่นลมมันแรงน้ำมันวนเราก็ต้องอยู่นิ่งๆนะคะ บางครั้งก็ต้องตามกระแสน้ำแต่เมื่อเรา แข็งแรงพอที่จะว่ายทวนกระแสน้ำได้มันก็ต้องรอช่วงเวลาค่ะ เปรียบเหมือนการใช้ชีวิตตอนนี้นะคะ เหนื่อยนักก็พักค่ะ และค่อยๆแก้ปัญหาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะทุกคน ถ้าเหนื่อย
เอาลงไปเป็นอันเลย
เอาไปเอาเลยเหรอ
เออ
อึ๊บ โอ้
เหลือลงไปทั้งอันเลย
คุณนกก็มา กำลังใจ อาจจะสั้นไม่นานมันจะกลับมา นะคะเป็นคนยุค90ก็เพลงเก่านิดนึง นะคะน้องๆเด็กๆวัยรุ่นมาเที่ยวได้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานยากันค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิ ปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานยา กับพระภิกษุสงฆ์กันนะคะ ขอให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญนี้ด้วยกันค่ะ
รักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะ ทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
กล่าวคำถวายกันอิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาที ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เครื่องสังฆทาน พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ข้างหน้าถวายเลย
ท่านคะถ้ารู้สึกคอแห้งท่านกินฟ้าทะลายโจรนะคะช่วยได้เลยนะคะ
ปริวาหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะ อิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสาวุธังปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
เลือกก่อน
วันนี้นะคะเราก็มาถึงร้านขายยาแล้วนะคะ ก็มาซื้อแมสนะคะที่จะไปทำสังฆทานแล้วก็ แจก คนที่เราเห็นสมควรว่าเราจะแจกแล้วก็ เพื่อนเพื่อนบ้านที่คอนโดนะคะ ร้านยาตรงนี้อยู่ตรงข้ามทางรถไฟสามเสนนะคะ ราคาแบบ ยุติธรรมนะคะ ถูกเข้าโครงการเราชนะคนละครึ่งด้วยนะคะ มากับเต๋อ นี่วันนี้ตุ๊กซ่าก็สีเหลือง ทำความดีเพื่อสังคม พวกยาฟ้าทะลายโจรก็มีนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ โอเค มยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตัทุติยัมปิมยังทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเว ปาจิตติโยวา
ค่ะท่านแบบบอกต่อน้องๆ สามเณรอะไรอย่างนี้ด้วยนะเจ้าค่ะเพราะว่า เหมือนเขา มันจะมีสองกระแสเจ้าค่ะเพราะว่า มันก็ ขายยานอกด้วยนะเจ้าค่ะแล้วก็ แต่ฟ้าทะลายโจรเนี่ย ร้อยเก้าสิบเก้าสิบเกือบ99%นะคะที่รักษาได้แต่ มันเป็นแพทย์แผนไทยอะค่ะอาจจะยังแบบการประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลของหน่วยงานราชการอะไรเนี่ย ก็ยังประชาชนยังไม่ทราบเจ้าค่ะอย่างใครที่แบบว่าเหมือนจะเป็นไข้อะค่ะตัวเนี้ยคือถึงไม่เป็นโควิดเป็นไข้หวัดใหญ่ก็กินได้เจ้าค่ะแต่ว่าต้องกินปริมาณที่สูงนิดนึงอะค่ะจะกินเม็ดสองเม็ดไม่ได้ค่ะโดสยาไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นสมุนไพรเจ้าค่ะ
ขั้นต่ำๆคือประมาณกี่เม็ด
16 เม็ดต่อวัน ใช่คือถ้าการเบานะเจ้าคะ แต่ว่าถ้าเกิดโดสแบบหนักๆเลยอย่างเงี้ยก็คือต้องเป็นแบบสตาร์ทเป็นแบบ เยอะเหมือนกันนะคะ เออแต่กินแค่นี้ก็พอเจ้าค่ะ คือถ้ากินแล้วมันเอาไม่อยู่จริงๆก็
ว่า
ค่อยไปหาหมอค่ะแต่โยมเองเนี่ยโยมก็กินตัวนี้แล้วเจ้าค่ะ แต่ไม่ใช่ว่ากินแบบเป็นป้องกันอย่างนั้นอ่ะเขาป้องกันไม่ได้นะเจ้าคะแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเจ็บคอเหมือนจะมีไข้เป็นไข้อ่ะกินเลยค่ะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะเจ้าค่ะ4 เม็ด4 เม็ด4 เม็ดเจ้าค่ะ
เป็นครั้งละ4 เม็ด
ใช่ สี่เวลาก็16 เม็ดแล้วก็กินติดต่อกัน5 วันเจ้าค่ะ ถ้ากินไปแล้ว <laughs> มันวันสองวันแรกนี่ถ้ามันยังแบบไม่ดีขึ้นหรือยังไงอย่างเงี้ยก็ต้องไปตรวจไปพบแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เราก็ไม่รู้นะเจ้าค่ะว่าแบบยิ่งท่าน บิณฑบาตเจอผู้คนเยอะแยะเจ้าค่ะค่ะ ขอให้แบบเป็นเนื้อนาบุญต่อไปนะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะกราบลาเจ้าค่ะ
นะ
ค่ะ นี่ก็คือ ตู้ยาปันสุข ที่ตั้งใจทำที่คอนโดนะคะ โอ้ซอช่วยไหมคะ ต้องเอายังไงดีคะซอ นี่นะคะซอขอถ่ายหน่อย มีช่วยกันทำที่คอนโดนะคะ ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ เป็น ปัญญานะคะ ยากินนะคะ เราก็จะมี แมส แล้วแต่นะคะ เท่าที่แบบเราจะมีกำลังกันนะคะ นี้เป็นชั้น ไว้อย่างนี้เหรอคะซอ นี่นะคะ
นี่
นี่ พี่เขาก็ให้ยืมที่ตั้งนะคะ เพราะว่า คือ เป็น จิตสาธารณะที่เราอยากทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็ไปรับแจกรับพระราชทานเป็นเหมือนแบบ ของ ในหลวงนะคะ เราก็อยากจะ ติดแบบต้องหา มันเหมือนแบบจะล้มแบบเนาะซอเนาะ
เดี๋ยวเอา
เหมือนแบบต้อง ตอนนั้นตู้ซื้อมาประมาณ800มั้ง
เดี๋ยวให้เด็กมาดูที่ว่าจะทำ
ว่าแบบทำให้มันแบบ
แต่ให้ยึดยังไงก็
ฐานมันนิ่งๆหน่อยนะ นะคะ ซอผู้ดูแลคอนโดนะคะ ก็ฝาก ได้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ มีเจลแอลกอฮอล์นะคะ นี่คอนโดดิฉันนะคะ <laughs> มีมาตรฐานนะคะ มีความจงรักภักดีนะคะ นี่นะคะ เราก็ มีของปันสุขนะคะ เริ่มก่อนเราเป็นต้นบุญก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคนอื่นตามเราเองนะคะ มีกาแฟทีอินวัน มาม่า มีไข่ มีปลากระป๋องนะคะ มียา ยาเราก็จะมี ฟ้า ยา ฟ้าทะลายโจรนะคะ มีแมส มีไทลีนอลนะคะ ลดไข้ ฟ้าทะลายโจร แล้วก็มีขมิ้นชัน บรรเทาอาการท้องอืดอะไรอย่างเงี้ย ยาสมุนไพร นะคะ เวลาที่ เพื่อนบ้านคนในคอนโดคับขันนะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆที่ เราทุกคนสามารถทำได้นะคะ เริ่มจากที่บ้านของเราชุมชนนะคะ ทำให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ คนเรามีไม่เท่ากันนะคะ มีมากมีน้อยก็ช่วยเหลือกันไปค่ะ